คุณไพลินจากพิจิตรนะครับ รับอะไรนะครับ รับนะครับแบงค์สิบบาทนะครับ อักษรสีแดงนะครับ รับทั้งหมด สี่ ใบนะครับ โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอนเงินเรียบร้อยค่าจัดส่งจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เหรียญพญาครุฑสวยๆแบบนี้นะครับ เก้าสิบเก้า บาทพร้อมกรอบนะครับอาโฆษณาไว้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้จัดของให้คุณไพลินก่อนนะครับหนึ่งใบ สองใบ สามใบ แล้วก็สี่ใบนะครับ คุณไพลินรับสี่ใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สวยๆนะครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆสี่ใบแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย ซื้อไปใบห้าสิบเอาไปจ่ายตลาดได้ใบละสิบบาท เอาไปเข้าธนาคารก็ได้แค่ใบละสิบบาทนะครับ ของแท้มีหนังสือสีแดงแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่านะครับแพ็คส่งเพื่อนๆกันก่อนดีกว่านะครับสี่ใบหนึ่งสองสามสี่นะครับอ่าโอนมาเรียบร้อยแล้วโอนแล้วก็ค่าส่งห้าเก้านะครับ ก็จะแพ็คแบบนี้ตามด้วยกล่องนะครับ ใส่กล่องแบบนี้นะครับอ่าพร้อมเดินทางนะครับ แบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ฝนก็จะมาแล้วนะครับ บ้านเพื่อนๆฝนตกกันบ้างไหมครับเนี่ย บ้านเพื่อนๆฝนตกกันบ้างไหมนะครับ ทักทายนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ลมแรงมากเลยครับ ตอนนี้หน้าบ้านนะครับ ลมแรงมากเลยฮะ อ่าอันนี้ก็คือของคุณไพลินพร้อมเดินทางแล้วนะครับ จากพิจิตรนะครับ เดินทางครับเพื่อนๆสนใจนะครับ แบงค์นะครับสิบบาทอักษรแดงใบละห้าสิบบาทครับ